เป็นอื่เป็นเล็กีนาชนสารเนาะเพราะว่าเด็กน้อนชนีกำลังต้องการก้มอบอุ่นเวลาน้องอกองหวเข่ามีน้าเนาเวลาเด็กมีเข่ากินเน่ะน้องได้แต่หาคอเข่าเหรอเห็ดอะไรเนาะนี่คร้าเวลาเวลาบัดรพมีเข่ามีน้าเลยเห็ดอะไรอาจารยเห็ดอะไรขออ่างน้ำน้ำปลา มาซื้อของกินเจ้าครับเจ้านี่ไปโคลเวลา,น,ละะลาน,นั่นก็ต้องเป็นกาแล้วจโคลเงินน้ำมันทางป้าคนทางป้าน้ำเบื่อเนอกปารุ่งลยเนอะ กาบทายสบารีสบารีพ่อพี่น้องวัชกุลทุกคนเราจะเปนพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับขอชื่อทางซองสแก้วบ้านเฮาคือ 9, นะเก่าเนาะวันนี้สแก้วก็ได้เดินทางมาทางบ้านน้องเพื่อนเนาะจะเห็นนี่แล้ในคลิปช่องอื่นพี่น้องนะเลยที่ว่ามาได้ทำน้องเพื่อนเนาะสแก้วก็มาเป็นครั้งแรกก็เสียใจเข้าไปหาทางน้องเพื่อนก่อนพี่น้องเลยเนานะโดยไปเพื่อนไปซ้อมพร้อมกันพี่น้องเนาะไปหาหน้องเพื่นอนกะ่อน ดอยสบายดีสบายดีโอ้ยขยันติดไม้ี่เด้ออ่าอันนี้พ่อน้องยังจะซื้อยังเกาะึ่งน้องลำพึ่งเลยอันนี้จะปีนะสิบสิบปีเลยโอ้ยสิบปีเดียวสิบขวบเนาะโอ้ยอ่าดูนเพื่อนด้วยกันจะก้นดอก สองสองคนกับอ้าเบาะโดยอพ่อแม่ได้สักพ่อแม่เสียพ่อแม่เสียหมดแล้วเลยออพี่น้อยพ่อแม่กันเสียหมดแล้วอาจารย์อยู่กับไอ้สองคนบอกรู้ไหมนี่เลยอือดูยยคือว่าอยู่กันกับอ้สองคนกินข้าวกินน้ำนะพ่อแมันนี่นะกินแล้วอือกินข้าวกำยังดีมยู่นี่ทอดไข่เตอนเที่ยงนี่ได้ เจ้ากระขเขาเฮียนหรือเ่านะออกแล้วออกแล้เล<ด>ยเอาออกแห้งเลยลูกนั่นอยู่น้ำเนอ์อยู่น้ำเมย์เลย,โ,<ด>ยโอ้อันเมเย์จะออเสียแต่โดนบ่ะบ่หัวจืดเอาเจ้าของเฮียนแต่จักปีศบ่จือว่ะใ้่ ดูพิ่นบ่จืดอน้องเน้ยเนาะดูดูุ้ออะคือว่าะกี้นั่นเจ้าห่ะเข้าเฮียนอยู่หอดห้องใดหอด้้อก็ซีก็หาเลยโอ้คือคื่วิคนกะแมพิ่นหัเปเซียใหม่ๆเนาะดเพระวาเิ่นเทียนหาก็ฮอดปอ4ซีอ5เหาคนวโดยอันแล้วันวานได้ไจังว่าได้ออกมาดูเล่เมยบ่ Mm hmm. ดูเล่แม่สองคนอ่ะดูเล่แม่พ่อเจ้าด้สะเสียก่อนบ่ดูว่าจังไรแม่เสียก่อนอ๋อแม่เสียก่อนพ่อเลยอ่อหลังจากที่พ่อแม่เสียแล้วนี่เ<ม>จ้าไปเลาอยู่กับมาชสองคนนี้เลยเอื่อยนรไปไทยแล้ว อ๋อเหนื่อยอีกคนหนึ่งบ่ดูเหนื่อยยไปไทยเหนื่อดูเอนื่อยไปไทยแล้วแล้วคนได้ข่าวข่าวมาอยู่บ่นั่นมาได้มาเหตุเรียกหาเงินอ๋อเปนเหตุเรื่อหาเงินเลยแบบพ่อแม่เจ้าเนี่ยก็ได้แจกข่าวแจกน้ำไปพวกคุณคนนะบ่เลยทำบุญหาเพื่อนนะบ่ พอ,อดีเด็กน้องเป็นแต่แพงพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าน้องพนกาอายุสิบขวบแต่คุมม้มนี้เจ้าเห็ดเรียเห็ดงันนี่นสินะแางถั่วกัน้วน็นมเขาโอ้ป,ปันเงนเห็ดป็ป่นบ่อทอดไข่ก็เป็นบ่นนทอดเองนี่อ๋อถือว่าเก่งน่าบวเนะโดย นายเจ้าไปเฮ็ดเรียงตอนนี้เป็นอยู่เพื่อนหรือเ่าเลยใหยเฮ็ดเรียงคดพาก็จะเลี้ยงไก่อ๋อโดยหลังจากที่พ่อแม่เจ้าเสียแล้วเจ้าก็ได้อยู่นี่บอว่าอะไรไปอยู่น้ำยาอยู่นี่กับอ้ายอยู่นี่กับอ้ายเลยอ่าพอได้ไปอยู่ใส่เพเลยอืมบนอยู่นี่ก็มาอสองคนคนหนึ่งเบื่อ กับไปเอาอ่ะมาเกียงมาตอนนอกบนก่อนเลยมันแกซื้อมาเกียงมาให้น้องเพิ่นเนาะเัวใหญ่ฮลูกโอเโอ้ยซื้อของกินมาติดมือด็กน้อยเนาะเรากำมาหาน้องเพิ่นท้งได้ ตามทางมากค ah, yeah. yeah. ือบู่ทางแล้วเจ้าว่าคือจะเข่าเฮียนอบ้างฮะไ่ละน่ไกม่งจะเข่าเฮียอีกบอีเข่าอีอีบอกรือว่าจังใดคือบอกว่า <c oughs> โดยคนกระตุดบออกวกเนาะเพราะว่าได้กน้อยกำลังขาดความอบอุน่นพอดีอ่ะสานีมม่กำลังมีความอบอุ่นเนาะคิดหัวปอกเงินแม่เนาะนะโดยคือคุณม,มื่อ,อ,อนี่แค่อยากได้ยังตี่ชุดชนะเใส่ตู้เย็นใส่ของกินใส้ตู้เย็นใส่ของกินไว้เลยอ่ะกินเอาเยเนาะเพราะว่าเวลาเฮามีอย่างมีอย่างเฮาก็ไว้ตู้เย็นมันจังบวบบ,บนวนเน่าเนาะ à ngon thật cả anh em các sư huynh có huynh này rồi nó đi sang vậy hai lục sao cặp lục sai mềm. à sư huynh có cái โอ้ยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่มั้งนี่จะก้าวขึ้นไปเฮ็ดเบียกเนี่ยเฮ็ดเบี้ยบอทำงานบ่หันหมูหันหมูได้มาหาัดบอไปเฮ็ดเบี้ยงเงี้ยนะจ์เห็ดเบี้ยโค้กพักกับเปลี่ยนไก่หมูเท่าหมูมาหัดตั้งแต่สายบอเนยหันหบูได้มาหาดกันยังสายดูดูดูแบบอ่า ดูการซองขนนี่ว่าแบบเมื่อกแบบอดเขานะเขาน้่งช้ำปากคุ้มอยู่คุ้มกินอ่บาอไม่ไม่มืออดนะดูแนนน้อยจัเนยยังให้อ่ามีสารอดเข่าบนางบมยากบลัวจังเนโดยอาอาบ่อยโดยอาสบายดีเหร โอ้ยอันหยุ่นักปีอะสุดที่จิมฮั่นโอ้ยนางนับน่องก็ได้คือว่ามีเรียกไปบ่ไปเรียกบเฮ็ดเรียกโอ้ยจ้างเฮ็ดเรียบยังเขาไอ้เฮ็ดก็ไม้เรียบกันเออหลับจ้างคนไหนเป็นเดือนบ่โอ้ยคือว่าโมกับมาแล้วโมมาหับบ่แต่ว่ายางไปอืมเป็นยางไป อ้าคือตอนบ่ายได้เหรอฮะพดเป็น,อปนตอนบ่ายบ่ไปว่าไปเห็ดเรียกนะไปตอนตอนว่าไปไปเศร้าว,ว่าแม่นบ่ไปจิดมืออ๋ออันนี้มามาพักเทียงบ่อ๋อแล้เอาเห็ดบาได้ไกลบะ เห็ดด oh, okay. mm ูไกลบ่ว mm ันเฮ็ดเรียงไหนดูนี่ใกล้เตือนเอากินข้าวเขาเองบ่จะบ่บอนยังมาอ่านแบบแบบเลิกตอนเที่ยงนะว่ากินเพื่อนบ่ตอนนี้ก็ใช้ฮอดเวลาของงานหน่อยเนาะโดยอ่าให้อาให้ทางอาส่วนไปเห็นงานเลยาะโดยสบายดีโดยไปเห็นงานเนู่เดี๋ยวทางเขาก็จะได้ถามน้องบอลโตโดยเพราะว่าอัน ก็เลยตอนนันสิช้าห้นะน,นะมีแต่เจ้าว่อหนึ่งเขาหนึงงน่งหัมทานนั่นนะาหาอ้านะเลยโอเ้เห็ดดูเห็ดกินกับเจ้านี้บางที่จะไอ้บางที่จะเา้าโอ้มันคือจนะอ้าเนาะมีข่าเขซุกคือบ้นข่าเขาว่าอเจ uh, <c ười> เป็นะ <c ười> เป็นเลกีนาสุนซานเนาะ เพราะว่าเด็กหอนชนีดกำลังต้องการกบมอุ่นเวลาน้งนองเยี่ยวเข่ายู่นํามีเวลาผเด็กผมมีข่ากินน่ะน้องได้ไหาเขาข่าขเเห็ดอะไรเนาะนี่ครับเวลาเวลาบัดมมีข่าวม่นําลยเห็ดอะไรอะไรไปขอองนน้ำน้ำปามาซื้อของกินเจ้าครับเจ้านี่ไปขอ บเวลานี่ยจะต้องเป็นการระดิโงเงินน้ำมันทางป้าคนทางป้าน้ำเบื่องน่องป้าลุงแน่เนาะโดยจะได้มาซื้อข้าวซื้อมันกินคือว่าอายเป็นกะสูซชีวิตเพื่อเลี้ยงนอ้องเพื่อเลี้ยงนอ้องต่อไปเนาะอายเป็นกบระเป๋าเฮีย,ยมามก็ได้ข้าวออกแล้วอ,ออกเป็นสีคนแล้ว ว่าคือว่าแลนะน่าทาเฮียนไปจะอ่าทางงองมันจ mm ่ะ hmm. ชีวาจังใดที่นองเยไม่มีพ่อไม่แม่เยนยเนาะขาดความอกอุ่นขาดสารลักในครอบครัวแล้วโอ้ยอ้าวแบบเอ้ยน้องเนี่ยผลอะไรมาเยี่ยมมานอนน้ำพี่เจ้าบ่เดี๋ยว่าเจ้าบ่วอยากไปนอนเพื่อนเพื่อนอือ เฮือนซาม่กับพี่น้องเล้ยขอส่องมึงด้วยห่าว่าขอส่องมึงเงือนได้แรงเด้อได้ดู้านอ๋อเฮือนเพื่อนกันโบมี่ยังพี่นเองเนาะดูย่างปางพี่น้องะกามีเนเตอรพวกซเดีอเนาะโดยมีส่องใหญเพื่นเข่าม้าน้ำแล้วโดย ตอนนี้คุ้ม้สึกเป็นยังไงกินหอดพอคนไหแห้งบ่พอแนงคนกันยังน่อยี่ี้ยมาจางไหนเขา,าก็ลาเห็นเล้ไปอีกวาดีตนคนยูมกันสองคนอันนี้กะบ่นให้ดูให้กินบน่นะโด<น>้อโ<น>อ้ยผมมีหอดอ่ะจีนพิร์จไพรีหน่องเต่าคนะ เอาทานเอามาแต่เส้นทานเียหน่อยแค่เอาล่าซื้อเอาบริษัทเป็นโฉบ่ซื้อมาแต่ตป็นละอัไปซื้อกระบะพานเราบ่ามี้านซื้อบอ่โอ้ยคือว่าอีรานีเวลาอัานอานไปเฮ็ดเวียกนี่เจ้าเฮ็ดเวียกนี่ช่วยอานในเวลาไปหางเงินหนะักมันนะ เราไปเห็ดยังไงฮะไม่เห็ดยังขายูหนึ่งเข่าเออไม่ไ้เห็นยังยูหนึ่งเข้ากันนะเพราะว่าทางไอ้ไปทิเบยแล้วก็ต้องเจ้าต้องอยู่เพื่อนเน,ะนาะดูว่าในเงน่อ่ายสำหรเนาะนจะห็ดยังยังบมเป็นพี่ดี่งเลยซุ้งยังไงมาสุ้งใจน่อย โ oh, e อ้เดีย่ยงใครนอนมอนนอนกลางคืนกับ่บยา่านบ่ใหละตัวประตูคือนี่ค่ะบย่านใบย่านเดินแล้วอาจนรชั้นเขาก็โอ้รน้นองนอนกับหูจักกับพ่อข้าวๆได้เนาะกับหูเรื่องดาวที่ว่ทาทางนอนพนกับเป็นกำพร้า à này mà tè đi tè đít nó rồi à cô chị phải hàng ngân là ơi ừ, cô ơi nhảy không? được ừ, thì nhảy vào được à, Đấy, còn phải hàng ngân tè hường bao nè được ừ, chắc phí đâu ạ bố đó bố chư chuẩn bố chư hoàn và ơi ừ, phải hàng ngân chắc chắc phí à. rồi นี่การสั่นกะทางเฮากับสิได้โคตักับคนโดยเสร็จ้วใช่ทางเออโคตักับคนโดยสบายดีสบายดีอ่าโอเคน้องพลิกน้องก็นนิสักเล็กกาโอ้โหน้ำมลำทางน้องเพิ่นกะเป็นทีเรียบร้อยแล้วพีไปเลยน้องพลิกขึ้นว่าบรเก่งนี่เนาะแต่ว่าเป็นเด็กหน้าสงสารพี่น้องเลยเพราะว่าเด็กกำลังขาดความอบอุ่นเพิ่นกะสิวาบริเก่งนี่เนาะโดยแต่กะทางน้องเพิ่นกะ ตอนนี้กับคนว่าต้องการหาตู้เย็นหรือว่าอุปกรณ์การใส่ายเนาะโดยนอนเป็นกะห้าทางสายสื่อสารน่ารันาะเน็กน้อยสำนีกำลังเป็นวัยเย็นยาวชนเนานเนะแต่ว่าได้พ่อแม่ได้ตายจากไปแล้วก็ะเลบบุ๋มผู้เลี้ยงผู้พาสร้างภาษาครอบครัวเนาะขุอยู่ตามลำพังกับอ้สองคนภาั่นโดยอ้ายเป็นกะได้ไปไเรียนงานแล้วเนาะ ไปหาเงินหาค่าม,มาเลี้ยงน้องสามใหญ่ซามตูเนาะเลี้ยงกันไปพี่น้อยดูแลกันไปสองไอ้น้องกาเป็นกำลังใจเพื่อนเนื้อเนาะโดยอาสันเดก,กินนี่กาฝากอแม่พี่น้องพ,พุทธสกุศลกุศลเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพื่อนเด้อเนาะตอนนี้น้องเป็นการังขาดความุบุญพี่น้องเยโดยอาสันเดก,กินนี่กับชิอประมาณนี่นะบอยน่อ,ขอ,ของกาพอกันได้กินหนาเด้อเนาะสันเดก,กินนี่เข,อขอกากระกว่า sabari